ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 คู่มวยก็มีดังนี้เปิดหัวคู่ที่ 1 นี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้ามหาหินนักบินอะไหล่ยนต์จะพบกับเจ้าเพชรตะวันเพชรจินดาคู่นี้จะชกกันใน 112 ปอนด์ เจ้าแดงนี้เป็นมวยกระดูกดีนักมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นี้เป็นมวย กระดูกมวยดีกว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยปั้มตีเหนียวแน่น แข็งแรงแข็งแกร่งแทงยัดไส้แต่ยังดูว่าเป็นมวยที่โดนหมัดโดนศอกไม่ค่อยได้น่าจะแพ้ให้กับเจ้าเพชรตะวันเพชรจินดาที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยมีหมัดมีศอก หมัดหนักต่อยแรง เข่าด้านหน้าด้านแทงเสียบเข่าแหลมแทงเจ็บ และช่วงนี้เป็นมวยที่ฟอร์มสดมากจึงให้เจ้าเพชรตะวันเพชรจินดานี้น่าจะเอาชนะได้ มาดูคู่ที่ 2 ของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มจะพบกับแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อย คู่นี้จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าแสงเทียน ศิษย์หนุ่มน้อยนี้น่าจะใช้ ลูกเป็นมวยดาวรุ่งความสดฝีมือครบเครื่องสาดแข้งสายแข็งแรงล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งบูสู้ดีบุบันดุดันหมัดหนักต่อยแรงกำลังดีน่าจะเอาชนะเจ้า มาวินพุ่มพันม่วงที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะเตะต่อยอาวุธครบเครื่องอาวุธหลากหลายเด่นว่าเป็นมวยออกอาวุธมั่วไปหน่อย เป็นมวยที่ออกอาวุธลูกมั่วเยอะจึงให้เจ้าแสงเทียนน้อย ศิษย์หนุ่มน้อยนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการนี้เป็นมวยยกมาแทนทั้งคู่เป็นการพบกันระหว่างเจ้าวันวินลูกเจ้าพ่อลุงต้ม จะพบกับ เจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรคู่นี้จะชกกันในพิกัด 120 ปอนด์ มวยคู่นี้ผมรู้ว่าเจ้า เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนี้น่าจะใช้ลูก สูงยาวเข่าเวียสูงยาวจังหวะฝีมือครบเครื่องคำ ด้านหน้าดันแทงเสียบลูกหนักแรงลูกบูลูกสู้ ลูกเตะก้านคอ ไปแข็งแรงแข็งแกร่งน่าจะเอาชนะเจ้า วันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งบูดุดันหลักเหลี่ยมดี แต่ยังดูว่าไปมียุบมีย่นจึงให้เจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนี้น่าจะเอาชนะได้ เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าโผนพรัญชัย จะพบกับเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่นี้จะชกกันในพิกัด 118 ปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าผลพลันชัยนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่อง จังหวะเตะต่อยหลักเหลี่ยมดี มีหมัดเสริม ลูกหมัดต่อยแรงต่อยแม่น ได้ลุ้นตลอด น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่อง จังหวะเตะต่อยหนักแรง ลูกบูลูกสู้ดี แต่ยังดูว่าช่วงหลังนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้บ่อย จึงให้เจ้าผลพลันชัยนี้น่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ 80% เจ้าเพชรตะวันเพชรจินดา และมวยชอบ 90% เจ้าแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยคู่ที่ 2